ฟิวฟิวฟิวมึงกวนบางนีหน้าปะเอาลง YouTube ไหม <laughs> เอายิ้มครับยิ้ม
โอ้ยกวนหน่อย เห็นบ่แม่เบิ่ง โอ้ยกวน
ไอ้ฟิวกวน
เล่นเกมพีบีด้วย
กวนอยู่แต่ว่า
เล่นพีบีด้วยไอ้
โอ้ย
โอ้ยนายเห็น
นี่วะ
เล่นตาเคยเห็นมัน
ร้องไห้หา เธอเหลือ เธอตะโกน จำจนน้ำตาคลอคนนั้นอยากกินนม
อะดึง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 
ทรงกรดซาวาอาสยามเบอร์ฟิล์มครับ ดูตอนนี้นะ
ปอนปอนปอน
โอ้ย หน่อยมึงกวนคนอื่นหลายมึงรู้
มาครับตอนนี้ผมมาล่าเด็กติดเกมนะครับ ตอนนี้ มาดูคนแรกฮะเด็กติดเกมฮะ เขาชื่ออะไรครับเขาชื่อทรงกรดนะฮะ ดูเขาเล่นเกมครับพีบีครับเลยนะฮะดูครับพี่กวนกำนมครับ
โอ้ย
ครับ
มึงไม่เกียดทำบอกว่าลูกกวนเลยนะ
ผมกวนอะไรครับ ผมแค่ถ่ายคลิปครับ ดูนะฮะคนเชียร์ฮะคุณปอ